ว่าล่าสุดได้โกอินเตอร์
อืมก็เหมือนที่คุยกันไว้ครั้งก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะว่าเหมือนแบบเออมีมีการส่งโปรไฟล์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลังจากส่งโปรไฟล์แบบพี่ๆทางนั้นเขาก็เหมือนเดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อมาคุยรายละเอียดกับเราอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะรายละเอียดที่คุยไป
เป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะก็ก็คุยเรื่องบทอะไรเงี้ยค่ะว่าเออโอเคไหมแบบประมาณอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นภาพยนตร์หรือเป็นอะไร
เป็นเป็นเป็นภาพยนตร์ค่ะ
กับประเทศอะไรคะ
คือเราก็มีทางมีการคุยกับเขาว่าแบบเออเรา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 จะ on เราจะฉายที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยเขาบอกเออหลายประเทศนะอะไรเงี้ยตอนแรกก็คิดว่าแบบเอออาจจะเป็นอินเดียที่เดียวอะไรเงี้ยพอหลังจากที่ถามเขาก็บอกว่าอาจจะมีมากกว่านั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืมลุคเข้าตาใช่ไหมความคมความสวย
<laughs> ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าว่ายังไงแต่ว่าคือหลังจากที่คุยเรื่องบทอะไรเงี้ยก็ก็มีมีการที่แบบเหมือนมันคล้ายๆตัวตัวของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นบอลิวูด
เหมือนมันคือหนูไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรค่ะแต่ว่าก็คือน่าจะ on หลายๆที่หลายๆประเทศอะค่ะ
ประเทศ
อันนี้ตัดสินใจเซ็นสัญญาเลยหรือยัง
ยังค่ะคือเราแค่คุยในเรื่องของแบบเรื่องของรายละเอียดอืมที่เหลือเราอาจจะต้องยังยังต้องแบบไปคุยกับที่ช่องก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นชาวอินเดียแบบว่าเหมือนอินเดียมาติดต่อ
ใช่ใช่ค่ะเป็นคนอินเดียค่ะ
แล้วได้คุยกับช่องหรือยังคะ
เราต้องไป ต้องไป casting ไหมคะ
ยังยังเลยค่ะ ต้องไม่ไม่ได้ casting ค่ะคือทางนั้นเขาแบบเขาโอเค say yes แล้วแต่ว่าเหลือที่ว่าเราเราอาจจะต้องแบบไปคุยกับทางแบบผู้ใหญ่ในช่องก่อน
กังวลเรื่องภาษาไหม
กังวลไหมจริงๆก็กังวลค่ะคิดว่าถ้าสมมติว่าตัดสินใจเราก็คงต้องไปเรียนภาษาเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะไปเรียนการแสดงเพิ่ม
ค่ะ
อันนี้ต้องคิดหนักเลยไหมคะ
คิดหนักไหมคิดหนักค่ะทั้งตื่นเต้นทั้งคิดหนักอะไรเงี้ยค่ะอืมเหมือนมันก็เป็นเป็นงานใหม่ของเราที่เราต้องก้าวไปอีกก้าวหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องแบบเฮ้ยอาจจะมีความกังวลแบบอุ้ยทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่าคิดจะลองดูไหมคะพอเซ็นแบบไปแล้วอะ
คิดจะลองดูไหมก็
ตั้งหนึ่ง
จริงๆมันก็เราเราจริงๆเรารู้สึกว่าเราโชคดีแล้วล่ะค่ะที่เรามีโอกาสได้ได้เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ที่เหลือเหมือนเราก็ต้องดูว่าเหมือนว่าเราได้หรือเปล่าแบบระยะเวลาในการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไปได้เร็วสุดเมื่อไหร่อะ
เร็วสุดเมื่อไหร่ใช่ไหมคะจริงๆหนูคิดว่าเดี๋ยวเราต้องต้องต้องคุยต้องกลับมาคุยกันอีกรอบหนึ่งในเรื่องของระยะเวลาในการถ่ายทำแล้วเราก็ต้องไปคุยกับผู้ใหญ่ว่าแบบ
เขารอเรา
เวลานี้เราเราขอได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าก็อาจจะต้องใช้เวลาแบบหลายเดือนอยู่เหมือนกันใช่ค่ะ
พี่เอสว่ายังไงบ้างว่าจากการ
พี่เอสว่าไงเหรอคะพี่เอสก็แบบ เฮ้ยเขาเลือกจากอะไรวะปุ๊กอะไรเงี้ยเขาบอกเอ้ยหนูหนูเหมือนแบบพี่ๆที่เขาดูเขาดูโปรไฟล์จากการผลผลงานของเราก่อนหน้านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มั่นใจภูมิใจไหมกับเรื่องนี้
ถามว่ามั่นใจไหมคงไม่ได้แบบไม่ได้แบบมั่นใจแต่ว่าถามว่าภูมิใจไหมก็ดีใจดีใจที่ที่อย่างน้อยเราก็แบบเหมือนเขาได้ได้เห็นผลงานเราแล้วมันเข้าตาแล้วก็อยากให้เราไปเป็นส่วนหนึ่งของทีมเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รอก็รอลุ้นอีกทีเนาะ
รอลุ้นรอลุ้นค่ะ
ถามถึงเรื่องละครนิดนึงค่ะอาตีตาตอนนี้ทำไมมันดูเหมือนไม่คืบหน้าเลยหรือว่ามีการเปลี่ยนผู้กำกับยังไง
ค่ะ อืม ก็จริงๆเหมือนหนูคิดว่าเออเขาก็อยากให้แบบเหมือนถ้าสมมติว่าเราจะถ่ายทำเราก็อยากจะให้มันเขาเรียกว่ามันมันพร้อมจริงๆแล้วเราค่อยออกกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันก่อนหน้านี้มันมีการถ่ายทำไปบางส่วนแล้วใช่ไหม
ไม่ได้มีปัญหาภายในหรือ
มีการถ่ายทำไปบางส่วนแล้วค่ะ
แต่ไม่ได้เกิดปัญหาภายในอะไรอย่างงี้
แล้วเกิดปัญหาอะไรขึ้น
ไม่ไม่ค่ะคือทุกอย่างโอเคค่ะแต่ว่าอาจจะมีแบบว่าเราอาจจะต้องแบบเห็นพี่ๆทีมงานบอกว่าเราอาจจะต้องไปคุยกันเรื่องบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะ แต่จะไม่มีแบบพักยกไปเลยอะไรอย่างงี้
ยังยังค่ะ คือด้วยความที่ละครเราเป็นละครเอ่อที่มีการพูดถึงเรื่องราวความจริงในอดีตด้วย อาจจะต้องแบบว่าทำการบ้านหนักกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
กลัวจะมีผลกระทบ
ตอนนี้เรียกว่าพักถ่ายไปก่อนหรือเปล่าคะ
ก็ คิดว่าน่าจะแบบนั้นค่ะ แต่ว่าแต่ว่าจริง ๆ แล้วเราก็ยังคุยกันเรื่องข่าวสารอยู่เรื่อยๆ ถ้าเกิดทุกอย่างพร้อมแล้วก็โอเคต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ได้แบบสั่งเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพร้อมเมื่อไหร่เราก็โอเค เรานัดคิวกัน เพราะว่าจันทร์อังคารพุธเราก็ยัง standby อยู่ค่ะ
ไม่มีปัญหาภายในเนาะ
ไม่มีปัญหาค่ะ
อ่ามาถามถึงเรื่องไอจีล่าสุดแบบไม่ใช่ล่าสุดก่อนหน้านี้เหมือนเราเราลงเรื่องนางงามอะไรอย่างเงี้ยคนจับประโยงอีกแล้วกับน้องคนเดิม
อืม ค่ะก็อย่างที่บอกว่าเราก็ถ้าทุกคนเข้าไปดูก็จะบอกว่าเฮ้ยเราก็
ไม่
ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่แล้วกันค่ะ เราก็เหมือนแบบเราก็มีความห่วงใยถึงน้องๆทุกคนที่ที่ก้าวเข้ามาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ถ้าอ่านดูก็จะรู้ว่าเออมันเป็นคำมันเป็นแง่คิดเป็นแง่คิดที่ดีมากกว่าอืมค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจแขวะหรือประชดอะไรใคร
อืมหนูคิดว่าถ้าเกิดเป็นคำว่าแขวะมันก็คงจะเป็นการพูดที่ไม่ดีอืมแต่หนูคิดว่าหนูก็พูดเป็นเป็นการการเป็นแง่คิดอ่ะ
อืม
อืมค่ะ
หลายหลายคนมองว่าเหมือนปุ๊กอะมาชุดมาสร้างกระแสอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างที่หนูบอกว่าคือเราก็ผ่านอะไรมาหลายอย่างเนาะตั้งแต่เข้าวงการมาก็แบบว่าเออมีเรื่องราวอะไรมากมายเพราะฉะนั้นหนูคิดว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้หนูอยู่ได้มันเป็นเรื่องของผลงานมากกว่าเออคือถ้าเรื่องของการสร้างกระแสคือแบบหนูคิดว่ามันมันไม่จำเป็นแล้วอะค่ะ
คือโพสต์เพราะว่าใจรักเวทีนี้จริงๆ
ถามว่ารักไหมเราเกิดมาจากเวทีเนี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเราอยากให้ทุกอย่าง ทุกอย่างมันเป็นอะไรที่ อยากให้มันดีที่สุดอะเราเวลาเราก็รู้สึกไงเวลามีคนมาพูดถึงเวทีเราเราก็แบบเราก็ได้แต่เรารู้ว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ก็อย่างที่บอกว่าเราก็คงไม่ไปไหนต่อถ้ามีเรื่องราวอะไรหนูก็ยังอยู่ อืมก็ยังอยู่แบบ ก็คงคอยเป็นกำลังใจแล้วก็คงมีแง่คิดดีๆอยู่เสมอละค่ะ
เพราะเหมือนจังหวะเราโพสต์นี่ก็คือเหมือนน้องออกสื่อปุ๊บแล้วอีกหลังจากนั้นมาเราก็ไปโพสไอจีเลย
ก็อย่างที่บอกว่าจริง ๆ แล้วเหมือนทุกคนก็ทุกคนก็ไม่ใช่มีแค่หนูก็มีคนอื่นที่แบบว่าเออรู้สึกว่าอยากแบบมีแง่คิดเกี่ยวกับเรื่องของเวทีนางงามของเราเพราะว่าหนูว่าจริง ๆ แล้วมันก็มีเรื่องราวที่ค่อนข้างวุ่นวายเยอะพอสมควรสำหรับปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องบางคนที่อาจจะต้องแบบเหมือนแบบสละตำแหน่งไม่ได้ดำรงตำแหน่งต่ออืมก็พูดในส่วนนั้นมากกว่าให้กำลังใจค่ะ
เหมือนรุ่นพี่นางงามตอนแรกเหมือนอาจจะมองปุ๊กลุกว่าเป็นคนแรงแต่พอปุ๊กลุกโพสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขา
ยืนยัน
หันมาเหมือน
อืมจริงๆแล้วเราอาจจะคือเหมือนด้วยความที่เราเข้าวงการมาผ่านการเป็นนางงามมาสักสามสี่ปีแล้วเราอาจจะไม่ได้แบบเข้าไปแบบใกล้ชิดกับน้องๆในปีแต่ละปียิ่งปีที่สามแล้วอย่างเงี้ยเราก็ยิ่งไม่มีโอกาสได้เข้าไปแต่พอมีปัญหาหนูเชื่อว่าจริงๆแล้วถ้าแบบเราสายเลือดเดียวกันเราก็คือพร้อมที่จะช่วยเหลือกันเสมออยู่แล้วอะค่ะ